พิสูจน์กันเลยครับว่าข้างในเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเหมือนไข่ปลาที่มันเป็นสีสันสวยงามเป็นเม็ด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 จริงไหม นี่คือต้นที่เอิร์ธสดชื่นปลูกเองแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตที่จะได้กินมาดูกันเลย มีไหมมีไหมมีไหมนี่ปลูกเองนะครับ ตรงนี้ผมมารวบรวมคือจะปลูกป่าตรงนี้มีผลว้าวนี่นี่นี่เปิดดูจริงไหมนี่ โอ้โห ครั้งแรกในชีวิตของการที่ผมจะได้กินสิ่งนี้นะครับ ผมว่านี่ไงเดี๋ยวเอาเม็ดออกมาดูนะเป็นเหมือนไข่ปลาจริงไหมนี่รูดออกมาเป็นเม็ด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 เลยอ่ะครั้งแรกในชีวิตที่ผม นะครับ เอาต้นพันธุ์มาปลูก แล้วตรงนี้ผมปลูกเอาให้เป็นป่าเลย ปลูกเองกินเองแล้วก็กินครั้งแรกในชีวิต มาครับ ลงท้อง <laughs> มาดูรูปนี้ มีรูปแบบนี้ด้วย แสดงว่ามันสุกมันจะต้องสีแบบ เปลี่ยนนะเห็นไหมสีเป็นสีเหลืองแล้วมาดู ข้างในเป็นไง ข้างในเหมือนลงท้องครับ <laughs> ผมคิดว่าเหมือนมะม่วงดิบ กล้วยดิบคือมันมีความฝาด
แต่ว่ามันฝาดที่น้อย
ก็คือมะเดื่อชุมพรอ้าวมันต้นแค่นี้เองอะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันต้นแค่นี้เองอะออกแล้วอะนะ
อืม
บอกเล่าให้ฟังว่าวันที่เดินมาเจอ ตรงนี้ไม่ค่อยเดินมาเจอเพราะมันไกลจากส่วนที่ผมทำงานอยู่นะครับเดินมาเจอเอ้าต้นนั้นออกเอ้าอ้อยไข่ออกเอ้าต้นนี้ออกนะครับมันได้อาหารที่เราปลูกมานี่คือต้นที่ผมเอามาปลูกแล้วลืมไปเลยแล้วก็ไม่เคยกินแล้วก็กินเองนี่คือต้นมะเดื่อชุมพรก็เอาไปกินกับ น้ำพริกไปกินกับขนมจีนไปกินกับอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเราได้ต้นมาเนี่ยออกถือว่าดกเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าถือว่าต้นเล็กนิดเดียวแล้วออกแล้วเนาะปลูกต้นไม้มีประโยชน์มากๆเลยสิ่งที่ผมเชื่อมั่นที่สุดคือสองมือของเราสิ่งที่ผมคิดว่ามั่นคงที่สุดก็คือลำแข้งลำขาของเรายืนบนลำแข้งลำขาของตัวเองปลูกต้นไม้มีประโยชน์ต่อโลกของเราปลูกต้นไม้โลกก็ถือ
กัดไม่เรียวเหรอคะ กัดไม่เรียว